สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พิมรี่พายค่ะพิมรี่พายใครไม่พายพิมรี่พายค่ะพิมรี่พายพายทุกอย่างค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะน้ำปลาร้าแม่อีพิมค่ะเพิ่งออกมาใหม่ค่ะขายดีมากค่ะตำส้มตำกินกันค่ะวันนี้ สุดๆแล้วค่ะ มีพริกทอดค่ะพริกทอดแม่อีพิมปลาร้ากิน กับอะไรก็อร่อยค่ะพริกทอดไม่เผ็ดค่ะ เดี๋ยวเราเทสเสียงกันก่อน อร่อย พริก คลุกงาทอด เอาไส้ออกแล้วไม่เผ็ดนะคะส้มตำค่ะ แม่ มาก อร่อยมาก เข้ากันดีค่ะ น้ำปลาร้านี่เค็มนัว แบบสมนัวแทะ ก็เผ็ดค่ะ มันกุ้งสดค่ะเน้น แน่นมาก มาละขี้นกค่ะ ขนมจีนค่ะ เดี๋ยวหาว่าขาดอะไรไป น้ำปลาร้าค่ะ แม่อีพิมพ์เหมือนเดิมยี่ห้อเดียวเท่านั้นค่ะที่กิน แล้วโดนใจสุดๆยี่ห้ออื่นเค็มไปบางยี่ห้อขวดเล็กเกินบางยี่ห้อ หวานใส่น้ำตาลยี่ห้อนี้ค่ะนัว อร่อยนัวผัวรัวแทงนี่ แบบ ยำขนมจีนกันดีกว่าค่ะ เผื่อกินเพิ่ม ค่ะ คุณผู้ชม น้ำตาลปี๊บค่ะ ทำง่ายๆนะคะ อย่าทำยาก ไปซื้อเขากิน300-400-500ไม่อร่อยค่ะ พิมพ์แนะนำเลย แบบนี้อร่อยชัวร์ มะนาวใส่ค่ะ แซ่บค่ะหอมแดงค่ะใส่ พริกสดสักหน่อยนึงพริกป่นหน่อยนึง อุ้ย แซ่บอย่าบอกใคร ผงมหัศจรรย์สักหน่อยนึง น้ำปลาร้าแม่ยีพิมพ์ค่ะ ใส่เข้าค่ะต่อไปค่ะคนค่ะทีนี้ โอ้ยแซ่บค่ะ น่ากินมาก เอาเส้นใส่ เอากุ้งใส่ นี่ นี่คนค่ะ ว้าย น่ากินค่ะหอมน้ำปลาร้าหอมมะนาวมากค่ะ ทนไม่ไหวค่ะกินเลยแซ่บจวดค่ะ แซ่บค่ะ กุ้ง โอ้ย อร่อยมากค่ะ ตกนี่ อร่อย มะระค่ะ แล้วก็พริกทอด ชะอมค่ะ มันแซ่บค่ะ พริกค่ะ แล้วเป็นไง เผ็ด แซ่บ หอยยังชั่ว แซ่บเหลือเกิน ชะอมค่ะ ปลาร้าอร่อยทำอะไรก็อร่อยค่ะ เครื่องปรุงดีทำกับข้าวยังไงก็อร่อย ไม่เป็นก็อร่อย นี่ ชะอม เส้นขนมจีน กุ้ง ผักบุ้งค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกทำกับข้าวได้เลย สั่งซื้อได้ที่ add ไลน์ @พิมรี่พาย PIMRYPIE พร้อมส่งค่ะ